ครับบอกไปแล้วนะครับไปรบเรืออับปรางเข้าไปในเหตุ สรุปได้แน่ว่าตาย ผลของการสิ้นสุดสภาพบุคคลนะครับบุคคลสิ้นสิทธิกับหน้าที่นะครับมีคนสงสัยคือว่าอาจารย์ครับเวลาเราแจ้งให้เขาสาบสูญแล้วปั๊บเนี่ยแล้วเขาโผล่ขึ้นมาล่ะจะทำยังไง โผล่ขึ้นมาในทางกฎหมายก็คือสภาพบุคคลก็เริ่มมีเหมือนเดิมนั่นแหละแต่ศักดิ์และสิทธิ์ในการรับมรดกที่แบ่งกันไปแล้ว ถือว่าแบ่งกันไปนะครับไม่ต้อง ใช้ใดๆทั้งสิ้น ไม่ต้องหามาใดๆทั้งสิ้นยกเว้นมีบางคนที่อะไรครับเรียกว่าอำพรางซ่อนเร้นนะครับใช้มันหมดเลยนะแล้วก็ยักยอกถ่ายเทต่างๆมรดกอันนี้เรียกว่าลากไม่ควรได้ นะเพราะนั้นต้องคืนเจ้าของมรดกหมดเลย ไอ้สิ่งที่ใช้ไปก็ใช้ไปแต่ไอ้สิ่งที่ไม่ได้ใช้ไปก็กลับคืนนะครับเรียกว่าลากไม่ควรได้เดี๋ยวบับที่2เรื่องหนี้นะครับก็คือการเป็นหนี้เกิดจากลาภไม่ควรได้ โอเคนะนิติบุคคลบอกไปแล้วนะครับเมื่อกี้คือบุคคลที่กฎหมายสมมุติให้เป็น คน นะสมมุติให้เป็นคนมีศักดิ์และสิทธิ์เท่ากับอะไรครับบุคคลธรรมดาโดยทั่วไปทุกอย่างเลยนะครับบุคคลธรรมดาทั่วไปทุกอย่างเลยเช่นซื้อสินค้ารับจ้างทำจ้างทำรับของอะไรต่างๆเยอะแยะมากเลยนะครับที่นิติบุคคลทำนะ โรงเรียนเราเป็นนิติบุคคลหรือยังครับ ยังนะฮะโรงเรียนอยู่ในส่วนหนึ่งของกระทรวง ศึกษาธิการกระทรวงนั่นแหละครับเป็นนิติบุคคลใช่ไหมครับยกเว้นโรงเรียนบางโรงเรียนที่ขออนุญาตขอจัดตั้งเป็นนิติบุคคลเลยเช่นโรงเรียนแม่โพนวิทยานุสรณ์เป็นโรงเรียนในกำกับของรัฐที่แยกตัวออกมาแล้วเขาก็จดทะเบียนเป็นนิติบุคคลนะครับ พวกห้างหุ้นส่วนจำกัดบริษัทจำกัดวัดอย่างเงี้ยครับต้องเริ่มเมื่อไปจดทะเบียนการเริ่มสภาพบุคคลเนี่ยถ้าไปจดทะเบียนเมื่อไหร่ก็สภาพบุคคลเริ่มเกิดแล้ว นะครับนะแต่ถ้าศาลสั่งเพิกถอนเมื่อไหร่ ก็คือการสิ้นสุดสภาพนิติบุคคลเมื่อนั้นนะครับ อันนี้บอกไปแล้วเมื่อกี้นะครับประเภทของนิติบุคคลนะครับ สมาคมมูลนิธิห้างหุ้นส่วนบริษัทจำกัดนะครับอันนี้ก็เป็นการจัดตั้งโดยคำสั่งของกฎหมายแพ่ง นะครับเป็นคำสั่งของกฎหมายแพ่ง ถ้าเป็นคำสั่งของกฎหมายอื่นนะครับลองไปดูนะครับ เช่น การจัดตั้งวัด เนี่ยผูกพัทธสีมานี่เป็นเรื่องของการกฎหมายพรบคณะสงฆ์ นะครับพรบคณะสงฆ์วัดจะเป็นวัดได้ต้องไปจดทะเบียนแล้วก็ขออนุญาตผูกพัทธสีมานะฮะพวกเราเคยเห็นนะครับในอุโบสถที่มี วัดไหนถ้าขอผูกพัทธสีมาได้เป็นวัดแต่ถ้าขอไม่ได้เป็นสำนักสงฆ์ นะครับเป็นสำนักสงฆ์ไร่เชิญตะวันของอาจารย์วอเป็นวัดไหม ไม่เป็นวัดเพราะยังเป็นสำนักสงฆ์ยังไม่ขออนุญาต จากรัฐนะครับ ครับ นอกจากบุคคลแล้วก็มีเรื่องของที่ตั้งนะคนเราเนี่ยเวลาคลอดเวลาอยู่ที่ไหนเป็นหลักแหล่งเนี่ยจำเป็นต้องระบุภูมิลำเนาเป็นหลักแหล่ง นะครับไม่งั้นจะไม่ทราบตำแหน่งของคนว่าเกิดมาอยู่ที่ไหนไปยังไงเพราะฉะนั้นจะต้องมีการกำหนดภูมิลำเนา นะครับภูมิลำเนาคือสถานที่อยู่ที่แน่นอน นะสถานที่ที่บุคคลอยู่ที่แน่นอนนะครับ เป็นหลักแหล่งแน่นอนภูมิลำเนาของนิติบุคคลก็คือสถานที่ตั้งของสำนักงานใหญ่บ้างถิ่นอันเป็นที่ตั้งของที่ทำการบ้างนะครับอันนี้ก็เป็น ภูมิลำเนา ของนิติบุคคลนะครับ นิติบุคคลจะมีผู้แทนทำการแทนนะครับ จะมีผู้แทนทำการแทน ห้างหุ้นส่วนก็คือผู้จัดการ บริษัทจำกัดกรรมการ วัดก็คือเจ้าอาวาสแน่นอนนะฮะกระทรวงก็รัฐมนตรีนะฮะหมายถึงว่าถ้าการใดๆถ้ามีการเซ็นชื่อ ในการทำนิติกรรมเหมือนกับคนทั่วไปเนี่ย นะจะต้องมีตัวแทนในการเซ็นชื่อของนิติบุคคลนะแต่พวกเราเวลาซื้อเวลาทำสัญญากู้ทำสัญญาต่างๆเราก็เซ็นเองนั่นแหละ นะเพราะว่าเราเป็นบุคคลธรรมดานะครับแต่ถ้าเป็นนิติบุคคลก็พวกนี้ทำการแทน นะครับ บุคคลธรรมดากับนิติบุคคลทำสัญญากันได้ไหมก็ได้ใช่ไหมครับได้เป็นปกติทั่วไปนั่นแหละนะครับ โอเคนะครับ วันนี้ขอพูดถึงเรื่องบุคคลไว้ เพียงแค่นี้นะครับนะและที่สำคัญการบ้านฝาก นะฝากให้ไปทำการบ้านท้ายบท ครบหรือยังทำได้กี่ข้อแล้ว ได้5ข้อนะครับ ฝากไปและที่สำคัญไปกรุ๊ป ว่าบุคคลที่ครูพูดเมื่อกี้เนี่ยที่เป็นนิติบุคคลนะครับว่าในบุคคลที่กฎหมาย แพ่งระบุไว้อะนะมี นิติบุคคล อะไรบ้างเมื่อกี้ครูยกตัวอย่างมาเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นไปเขียนมาให้ครบนะครับนิติบุคคลและนิติบุคคลกฎหมายอื่นนอกจากวัดแล้วยังมีนิติบุคคลประเภทอื่น นะไปกรุ๊ปไม้ครบแล้วก็ทำส่งครู มีใครจะถามอะไรครูไหม มีไหมครับ มีไหม นะ ในบับที่1จะพูดถึง6เรื่องนะวันนี้พูดแต่เรื่องลักษณะที่2คือบุคคล นะ เรื่องที่3คือเรื่องทรัพย์นะอันนี้คือสำคัญมากบางคนเนี่ยที่เยอะมาก นะที่เยอะมากแล้วปล่อยที่รกร้างว่างเปล่าไม่มีใครไปสนใจ สุดท้ายมีคนเข้าไปครอบครองแค่ปีเดียวนะอายุความแค่ปีเดียวเนี่ยคุณไม่สามารถที่จะฟ้องและขับไล่เขาได้เลยเพราะฉะนั้นสำคัญจริงๆเรื่องสังหาริมทรัพย์กับอสังหาริมทรัพย์นะครับและบับที่3ลักษณะที่4ก็คือนิติกรรม นะพวกเราจะต้องไป ศึกษาสำคัญมากการทำนิติกรรม มันจะมี2ตัวกับนิติกรรมกับนิติเหตุ นิติกรรมคือการกระทำที่ก่อให้เกิดผลทางกฎหมายเจตนาทำให้เกิดนิติกรรม แต่นิติเหตุคือเหตุที่ทำให้เกิด นิติกรรม คือไม่บังเอิญไม่ได้ตั้งใจทำนิติกรรมเลยบังเอิญเช่นขับรถไปชนรั้วบ้านคนพัง จึงเกิดคู่กรณีเกิดขึ้นแล้วเขาเรียกว่านิติเหตุนะฮะ นะและลักษณะที่5ก็คือเรื่องของระยะเวลาการนับระยะเวลา เวลาเรานับเกิดอะไรขึ้นอย่างเงินกู้เซ็นสัญญา1 ปีวันชำระเริ่มนับเมื่อไหร่อย่างเงี้ยครับเราเจ้าหนี้บางคน ไปกลัวผิดพลาดยังไม่ถึงกำหนดชำระหนี้อันนี้คือลักษณะที่5นะครับอายุความลักษณะที่6อันนี้ก็สำคัญอายุความเนี่ยเขากำหนดให้ฟ้อง นะ ฟ้องภายใน1 เดือนฟ้องภายใน1 ปีเราก็จะเสียสิทธิ์ในการฟ้องร้องใดๆถ้าเราไม่รู้จักอายุความ นะบางคนปล่อยให้เรื่องทิ้งไว้นานแล้วเงินกู้ครับ เงินกู้ปล่อยให้ลูกหนี้ลอยแพไปถึง5 ปีแล้วไปฟ้องทีหลัง สิทธิ์ในการฟ้อง ไม่ได้แล้วเพราะอายุความหมด นะเพราะนั้นเดี๋ยวเราจะไปเรียนกันนะครับในเรื่องของลักษณะที่3 4 5 6นะครับ มีใครจะถามไหมไม่มีนะไปทำการบ้านไหมครบ